หยุดโทษระบบ หยุดโทษอัลกอริทึม แล้วแล้วแล้วก็ถามตัวเอง ว่า เราทำคอนเทนต์เราทำคลิป ดีพอแล้วหรือยังนะครับเพื่อน อย่าไปโทษเขานะครับอย่าโทษระบบว่าเขา โอ้ไม่ดันให้เลยอะไรนะครับ บางคนก็บ่นบ่นบ่นจังเลยนะครับ Facebook มันไม่เห็น ดันคลิปเราเลย สงสัยมันจะเกลียดเรามั้ง <laughs> ดันแต่คลิปคนอื่น ลงทุกวันทุกวันนะครับโพสทุกวันทุกวันเงียบกริบเงียบกริบนะครับ บอกเลยครับใจเย็นครับผมใจเย็นครับ ก่อนจะด่าระบบครับ ลองดูคลิปตัวเองก่อนนะครับว่า เออ คลิปเราน่ะดียังนะครับดูคลิปตัวเองแหละมันเป็นยังไงบ้างนะครับเออนะครับ ว่าคลิปเรามันน่าดูไหมนะครับมันสมควรที่คนอื่นจะดูให้เราไหมนะครับเพื่อนๆ ก็เข้าไปดูตัวคลิปตัวเองบ้างนะครับว่าทำลงไปอย่างเดียวทำลงไปอย่างเดียว ไม่เคยสนใจนะครับไม่เคยพัฒนาคลิปตัวเองเลยนะครับอันนั้นก็ไม่ไหวนะครับผมนะครับเพราะอะไรครับ อัลกอริทึมนะครับไม่ใช่ศัตรูนะครับระบบไม่ใช่ศัตรูของเรานะครับระบบคือผู้ที่มีพระคุณกับเรานะครับ มันแค่เป็นกระจกซ้อนสะท้อนนะครับผม อัลกอริทึมไม่ใช่ศัตรูครับมันแค่เป็นกระจกสะท้อนว่า ของเราน่าสนใจพอแล้วหรือยัง นะ ถ้าคลิปเรามีพลังนะครับ เปิดสามวิก็ปิด ต่อให้โพสต์สิบคลิปร้อยคลิปนะครับ ระบบก็ไม่รู้จะช่วยยังไง นะครับเพื่อน มันเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าคลิปเรานะครับมีแรงดึงดูดนะครับ คนจะหยุด เลื่อนเอง หมายถึงหยุดดูเราเองนะครับไม่เลื่อนนะครับ แชร์เองคอมเมนต์เอง แล้วระบบมันจะตามน้ำนะครับเองโดยธรรมชาตินะครับเเพื่อนหยุดแชร์เพื่อนหยุดคอมเมนต์นะครับระบบมันจะตามน้ำโดยธรรมชาติเลยนะครับเพื่อน เพราะอัลกอริทึมนะครับ มันไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับ มันไม่เลือกปฏิบัตินะครับ แต่มันเลือกที่จะ ดู สิ่งที่เราอยากดูนะครับแค่นั้นเองสิ่งที่คนอยากดูนะครับ สิ่งที่คนอยากเห็นสิ่งที่คนกดไลค์สิ่งที่คนกดคอมเมนต์สิ่งที่คนกดแชร์ นะครับ อัลกอริทึมเขาชอบแบบนั้นนะครับเขาจะดูสิ่งพวกนั้นนะครับ เว้นแต่เรานะครับ อย่าไปด่าผู้บริหารก็แล้วกันนะครับ <laughs> โดน <laughs> อย่าไปด่าเขานะครับผม ปิดกั้นแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับ อย่าเสียเวลานะครับโทษระบบนะครับ ลองกลับไปดูคอนเทนต์ของเรานะครับถามตัวเองแบบตรงๆเลยนะครับ มันสะกดใจคนดูไหม ต้นคลิป กระชากความสนใจหรือเปล่ามีประโยชน์หรือมีอารมณ์ ให้คนรู้สึก บางอย่างไหม รู้สึกบางอย่างไหมนะครับ ถ้ายังไม่ดีพอก็ไม่เป็นไร แค่พัฒนาให้ดีขึ้นทุกวันอ่า เพราะคนที่โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ คือคนที่โตไวที่สุดนะครับ อัลกอริทึมเปลี่ยนได้ทุกเดือน แต่ฝีมือเรานะครับ ยิ่งขัด ยิ่ง วาวนะครับยิ่งเงานะครับยิ่งโตยิ่งชนะนะครับ สุดท้ายนี้ก็สู้ๆนะครับทุกคนทำได้นะครับอย่าเพิ่งท้อเพราะทุกอย่างนั้นทำได้เสมอนะครับ จากผมสัญชัยนะครับสวัสดีครับ